อาตมาภาพพระพรหมพิริยะวิมลกุลรัตนะฐานวีโร สอนวิชา พระพุทธศาสนา ในชั้นป.4 ป.5 ป.6 วันนี้จะมาสอนในธรรมเรื่อง ธรรมคุ้มครองโลก ธรรมคุ้มครองโลกหรือ ธรรมเป็นโลกบาล เป็นหลักธรรมที่ทำให้เกิดสันติภาพขึ้นในโลก เพราะทำให้คนทั้งหลายดำรงตนอยู่ในหลักศีลธรรมอันดี และ ไม่ให้ทำความชั่วไม่เบียดเบียนกัน ทั้งทางกาย วาจา ใจ หลักธรรมหมวดนี้มีอยู่สองข้อคือ หิริ และโอตตัปปะ หิริคือ ความละอายต่อการทำบาป หรือ ความละอายแก่ใจในการทำบาป หมายถึง ความรู้สึกละอายเมื่อคิดจะทำสิ่งที่เป็นบาป แต่ไม่กล้าทำเพราะขยักแขยงรู้สึกไม่ดี ไม่อยากให้เปรอะเปื้อนตนเองครอบครัว ครูบาอาจารย์ ชาติตระกูล จึง ไม่ทำความชั่วนั้น ยกตัวอย่างเช่น ปอยเห็นขนมของเพื่อนวางอยู่ ปอยเลยจะหยิบกิน แต่ปอยก็ไม่หยิบเพราะปอยรู้สึกว่า กำลังเป็นคน ที่ไม่มีความซื่อสัตย์ต่อเพื่อน ดูเป็นเพื่อนที่ไม่ดี ทำให้เกิดความละอายใจ ต่อการทำบาป ทำให้ปอย ไม่ทำความชั่วนั้น ประโยชน์ของหิริ หิริเป็นธรรมรักษาคุ้มครองโลก ทำให้โลกเกิดสันติ ทำให้คนเราอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข เพราะคนที่มีหิริจะเกลียดความชั่ว และจะละอายที่จะทำความชั่ว ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทำให้ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่โลก และสรรพสัตว์ทั้งปวงได้ โอตตัปปะ โอตตัปปะคือความเกรงกลัวในผลของบาป หมายถึงความสะดุ้งกลัว ผลของความชั่ว ต่อผลของความทุจริตที่ทำไว้ เป็นอาการของจิตที่หวั่นไหว เมื่อจะทำความชั่ว เพราะกลัวโทษของการทำความชั่ว จะตามมาให้ผลในภายหลัง จึงไม่ทำความชั่วนั้น ยกตัวอย่างเช่น ปอยเห็นดาวใส่สร้อยทองที่คอ ปอยเกิดความอยากได้คิดที่จะกระตุกทองที่อยู่บนคอของดาว แต่ปอยกลัวตำรวจจับติดคุก ปอยจึงไม่ทำความชั่วนั้น เพราะกลัวโทษทัณฑ์ที่จะตามมานั่นเอง ประโยชน์ของโอตตัปปะ คนที่มีโอตตัปปะย่อมกลัวที่จะทำความผิด ทำให้งดเว้นจากการประพฤติต่างๆที่เป็นบาป ที่เป็นความชั่วได้ อันเป็นเหตุให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข เกิดสันติภาพขึ้นในโลกนี้ได้ สรุปหิริโอตตัปปะ หิริโอตตัปปะ นี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เทวธรรม แปลว่า ธรรมของเทวดา เพราะ เป็นคุณอุปถัมภ์ให้มนุษย์ ผู้ประพฤติ ให้เป็นมนุษย์ชั้นสูง เป็นเหตุให้เกิด เป็นเทวดา หรือเทพธิดาในเทวโลกได้ ขอจบเรื่อง หิริโอตตัปปะไว้เพียงเท่านี้ เจริญพร